นี่ก็จะมาทำเค้กนะคะ
ทำเจ๊ใต้เปาอ่ะให้ปอกินจุดต้อนนะไอ้บ้าแต่ไอ้บ้าแต่ตู้ดู
น้อง น้องเป็นบ้านะคะตอนนี้อยู่สองคนนะ ตอนนี้อยู่กันแค่สองคนแม่ไปนา
คน แม่แต่นาครับนาอยู่
วันนี้ก็ไม่มาทำเค้กวันเกิดน้องไม่รู้วันเกิดน้องวันไหน
ถึงก็มันฮิต ถึงนั้น
บ้า
ฮิต
อย่าไปเชื่อมันพูดด้วยว่าเสื้อ
ส่วนน้องวันอาทิตย์นะน้องง่ายไปโรงเรียนตั้งโรงเรียนนะฮะ ใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมน้องก็ไปโรงเรียนที่จุดทั้งกู ถ้ากูใหม่เนี่ยถ้ากูใหม่
<laughs> แต่
จำเบลเบลเว
เมื่อกี้ใครเลยนะใครตอบถูกเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ให้ดูเลย ไม่อยากเปิดหน้าเดี๋ยวมันเหี้ยมากเลย นะฮะ เสียงดีแต่หน้าเหี้ย ใครเป็นแบบเราบ้างเสียงดีแต่หน้าเหี้ย ใช่ไหม ใครทำเสียงผู้ชายได้อัดมาให้ฟังหน่อย อัดลงคลิปตัวเองคลิปแรกเลยอะ
ตรงแบลตุกแววบอง
วันนี้ก็จะมาทำเค้กสุดไม่อลังการ น้องก็ต้องกินโมจิหยดน้ำ
ปฏิกนาไม่เจ็บ
ต้องทำให้หยดน้ำสวยที่สุด ห้ามให้หยดน้ำหล่นแม้แต่นิดเดียว ต้องทำใหม่นะคะ เพราะหยดน้ำจะ แตกแล้วมันจะไม่สวยจะเอากี่หยดก็ได้ เวลาผ่านไปเลยมันโกหกเลย
กู อ่า
เอออ่าหล่นอีกแล้ว ไม่ทำแล้วแม่งเลย เราจะเปิดให้ดูนะคะสักแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เล่นดินน้ำมันกันนะไม่ต้องบูลลี่ เนี่ยแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ไปดูใกล้ๆนี่ตรงแบบนี้
เด้เด้เด้
นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าน้อง
เด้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 
น่ารักไหม
เด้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 
ดูสิ
ได้ได้ได้
พอเถอะ
อะไร
วันนี้ก็จะมาผ่าเค้ก
อัดเค้กข้าวเปล่าดิ
เล่น ยาเปล่าครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะขอซูมก้มเป็น
ต่อเขาไม่ทาหน่อย
ยาขอผ่าเอง อือมันผ่ายากมากเลยไอ้นี่มันเป็นพลาสติก ดูไม่ออกเลยอะ อือเอออ่าหล่นเค้กจะหล่นเอาไม่เจออีก พอดีตอนถ่ายคลิปไม่ได้ดูด้วยนะ
แล้วก็
อืออ่าพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเล่นขายของได้แล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะ จะปิดหน้าตัวเองไว้นะ เดี๋ยวลืมบอกไปเลย ถ้าน้องน่ารักให้กดหนึ่ง ถ้าน้องน่ารักให้กดสอง
ตำนิดดีนะฮะ
น้องเป็นเด็กประมาณอายุสามขวบ ตอนปิดเทอมเปิดเทอมแล้วน้องก็จะขึ้นไปเรียนเลย
นี่ โรงเรียนไปให้ดีนะฮะ
ทุกคนชอบไปโรงเรียนกันไหมส่วนเราไม่ชอบ ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว
ยังว่าไปโรงเรียนให้ดีนะ
วันนี้ทุกคนจะบอกมาได้ว่าจะให้ทำเมนูอะไร
ทำไมรู้ใจ
นี่คือร้านของเรา
งานประจำกัน
มีตรงที่เติมน้ำเราปลูกดอกไม้ด้วย
ผู้กองมา
อันนี้ก็คือบ้านเรานะ นี่อย่าหาสนใจ นี่น้อง เออ จะให้ดูหน้าน้องสักๆหันมานี่
ไอ้บอเจ
วันนี้เปาจะมาทำเมนูอะไร
ไอ้บอ ไม่ดูเขาไต่ยาวฮะ
เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าน้องทอดเสร็จแล้วจะเหี้ยขนาดไหน คลิปนี้ก็ไม่มี สาระหรอก หนูแค่นี้นะนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวทำคลิปต่อนะ